วันนี้แวะมาที่ธนบุรีปากท่อปั๊มน้ำมันซัสโก้เดี๋ยวเติมน้ำมันและจะลองใช้ SUSCO Smart Member แลกแต้มกินช็อป เรามาดูว่าแต้ม SUSCO Smart Member แลกและช็อปอะไรได้คุ้มบ้าง แวะ Mezzo Coffee ก่อนเขาบอกว่าใช้ SUSCO Smart Member สองร้อย แต้มได้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แวะร้านนี้ก่อนดีกว่ากินกาแฟกัน สวัสดีครับโอ้น้องพี่จะมาใช้ SUSCO Smart Member มีโปรโมชั่นที่นี่ใช่ไหม ตรงไหนอันนี้เหรอ อ๋อ นี่ SUSCO Smart Member สองร้อย point ได้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุ้มนะ พี่ขอเป็นอ่ามอคค่าร้อนนะจ๊ะ ใช้โปรนี้นะ สองร้อย แต้ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค จัดการมาเลยจ้า วิธีการใช้คะแนนก็ง่ายเข้าไปที่ SUSCO Line Ad นะคะ อย่างนี้ ปุ๊บ นี่ แล้วก็จะมีคำสั่งเมนูตรงนี้ ปุ๊บ แล้วก็แลกของรางวัลนะคะ จะขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บเลย แล้วเราก็เลื่อนมาตรงที่ขนมและเครื่องดื่ม แล้วเดี๋ยวระบบก็จะเพิ่มขึ้นมาเมนูให้เราเลือกนะฮะว่าจะเป็นของร้านไหนบ้าง แล้วเราก็มาเลือกดูหาเมสโซนะคะ นี่เจอแล้ว ปุ๊บเราเดี๋ยวเราก็ใช้แลกแต้มได้เลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บเราก็กดยืนยัน
ค่ะนี่เลยค่ะ
ปุ๊บยืนยันปุ๊บแล้วก็จะมี คิว อาร์ code ขึ้นมาให้เราทางร้านสแกนนะคะ
พี่นี่ไม่ต้องจดคูปองปะ
แค่นี้ค่ะ ก็ได้รับส่วนลดแล้วอุ๊ยง่ายมาก สะดวก
เอาค่ะได้แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะโอ้ยดูร้อนหอมกรุ่นนะ โอ้ยชื่นใจเนี่ยนะคะ ถ้ามาปั๊มซัสโก้ที่ธนบุรีปากท่ออยากแวะให้มาชิมกาแฟที่ร้านเมสโซกาแฟเขาโอเคเลยค่ะ รสชาติดี และเมสโซเนี่ยเป็นร้านกาแฟที่อาหารเบเกอรี่ มีความกิ๊บเก๋ SUSCO Smart Member นะอย่าลืมมาใช้คะแนน สองร้อย แต้ม ลดได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุ้มค่ามาก จากร้านกาแฟเมสโซมาเดินมาอีกฝั่งหนึ่งจะมีร้านขนมจีนเทวดา แนะนำให้มาแวะกัน ตรงนี้มีที่จอดรถสะดวกสบายนู่นเป็นเส้นบีบสดด้วยนะ ขนมจีนเทวดา ร้านขนมจีนเทวดาอยู่ตรงธนบุรีปากท่อในปั๊มซัสโกอยู่ข้างโรงพยาบาลนครธนหาง่ายๆนะคะมีอาหารหลากหลายให้เลือกมีทั้งส้มตำก๋วยเตี๋ยวอะไรก็มีแต่วันนี้เราจะมาไฮไลท์กันที่ขนมจีน มาแบบกลมกล่อม อันนี้แนะนำ มีอีกเมนูที่แนะนำขนมจีนต้มยำกุ้งน้ำข้น ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยอ่ะนี่เป็นอีกเมนูที่แนะนำเลยอ่ะ เดี๋ยวจะไปแวะที่ลอสันหนึ่งร้อยแปดใช้คะแนน SUSCO Smart Member ดูซิว่ามันจะมีอะไรซื้อได้อีกเอาให้คุ้มกันไปเลยวันนี้ ตอนนี้มาอยู่ที่หน้าลอสันแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปช็อปข้างในนะคะ นี่ซื้อไอ้นี่ดีกว่า
ราคาสินค้าค่ะคุณ
วิธีการใช้แต้มเหมือนเดิมเลยค่ะที่ ไลน์ at susco นะคะของรางวัลปุ๊บแล้วก็ใช้เป็นส่วนลดร้านค้าปุ๊บคะแนนลดได้สิบบาทกดแลกรับของรางวัลปุ๊บการรับใช้สิทธิ์คะแนนปุ๊บ ยืนยันเหมือนเดิมค่ะก็จะขึ้น คิว อาร์ code มาอย่างนี้ก็ให้พนักงานสแกนนะคะ
ใช้ แปดสิบ คะแนน ลด สิบ บาท ทอน หนึ่ง บาทค่ะ
จี๊ด <laughs> คุ้มจะตาย สี่สิบเก้า เหลือ สามสิบเก้า ใช้แค่ แปดสิบ แต้มเองลดมากก็ใช้คะแนน SUSCO Smart Member คุ้มจริงๆ ใครที่ยังไม่เป็นสมาชิก SUSCO Smart Member แนะนำให้สมัครกันนะคะ เติมน้ำมันและแค่แจ้งเบอร์โทรศัพท์เท่านั้นเอง แล้วก็โหลดแอป ไลน์ แอดของ SUSCO มาไว้ในมือถือ รับรองว่าคุ้มค่ามากๆ คลิปนี้จบกันแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย